วิธีรับมือกับคนแย่ๆ แบบไม่ธรรมดา การพบเจอคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีหรือ คนแย่ๆ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะในชีวิตประจำวัน การทำงาน หรือการอยู่ร่วมกันในสังคม วิธีรับมือกับคนเหล่านี้ ไม่ควรเป็นการตอบโต้ด้วยพฤติกรรมแย่ๆกลับ แต่เป็นการจัดการอย่างชาญฉลาดและไม่ธรรมดา มาดูกันว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง ที่จะช่วยให้คุณจัดการกับคนแย่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่เสียศักดิ์ศรี และความสงบในใจ 1. ไม่ต้องตอบโต้ด้วยความโกรธหรืออารมณ์ วิธีธรรมดาที่หลายคนเลือกใช้เมื่อเจอคนแย่ๆ คือการตอบโต้กลับด้วยอารมณ์โกรธ หรือการโต้แย้ง ซึ่งสิ่งนี้มักทำให้สถานการณ์แย่ลงมากขึ้น การจัดการที่ไม่ธรรมดาคือ การควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไม่ว่าคนอื่น จะทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจแค่ไหน การนิ่งและสงบเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแสดงความเป็นผู้ใหญ่ ตัวอย่าง เมื่อเพื่อนร่วมงานพูดจาดูถูก หรือดูแคลนผลงานของคุณ คุณอาจรู้สึกอยากตอบโต้ทันที แต่ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งและไม่ตอบกลับ การไม่แสดงความไม่พอใจออกมาในทันที จะทำให้คุณเป็นฝ่ายเหนือกว่า เพราะคนที่พยายามทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ มักคาดหวังการตอบสนองจากอีกฝ่าย หากคุณไม่ตอบสนองตามที่เขาต้องการ เขาอาจลดการก้าวร้าวลง 2. เลือกใช้ความเงียบเป็นอาวุธ การใช้ความเงียบเป็นหนึ่งในวิธีที่มีพลังมาก เมื่อคุณต้องรับมือกับคนที่แย่ๆ คนประเภทนี้มักต้องการความสนใจ หรือการยอมรับจากผู้อื่น แต่เมื่อคุณไม่ให้ความสนใจ หรือเลือกที่จะเงียบในการเผชิญกับพฤติกรรมแย่ๆของเขา มันอาจทำให้เขารู้สึกเสียหน้า และหมดพลังที่จะยั่วยุคุณต่อไป ตัวอย่าง หากมีคนในกลุ่มเพื่อนหรือที่ทำงาน คอยขัดจังหวะคุณหรือแสดงความคิดเห็นในทางลบเสมอ คุณอาจใช้ความเงียบเป็นการตอบกลับ โดยไม่ต้องโต้แย้งหรือแสดงปฏิกิริยาใด ๆ การเงียบอาจทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกว่าคำพูดของเขาไม่มีค่า และไม่ควรเสียเวลาพูดอีก 3. แสดงความเมตตาและการให้อภัย การตอบกลับคนแย่ๆ ด้วยความเมตตาและการให้อภัย อาจดูเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่เป็นวิธีที่ไม่ธรรมดาและมีพลังมหาศาล การแสดงความเมตตาออกไปเมื่อเจอคนที่ปฏิบัติตัวไม่ดีกับคุณ ไม่เพียงแต่แสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่ แต่ยังเป็นการหยุดวงจรความเกลียดชังและความขัดแย้ง ตัวอย่าง หากเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง มักแสดงความคิดเห็นเชิงลบเกี่ยวกับคุณต่อหน้าคนอื่น แทนที่คุณจะโกรธ คุณอาจแสดงความเมตตาโดยการชมเขาในสิ่งที่เขาทำได้ดี หรือยอมรับคำวิจารณ์ที่เป็นประโยชน์จากเขา ซึ่งสิ่งนี้อาจทำให้เขาคิดทบทวนพฤติกรรมตัวเองและเปลี่ยนมุมมองต่อคุณ 4. เปลี่ยนพลังลบ ให้เป็นพลังบวก คนที่มีพฤติกรรมแย่ๆ มักส่งพลังลบให้กับคนรอบข้าง แต่คุณสามารถเปลี่ยนพลังลบเหล่านั้น ให้เป็นแรงผลักดันเชิงบวกสำหรับตัวคุณเองได้ การไม่ยอมให้พลังลบของผู้อื่นมากระทบคุณจนทำให้เสียกำลังใจ แต่กลับใช้เป็นแรงกระตุ้นในการพัฒนาตนเอง เป็นวิธีที่ชาญฉลาดและไม่ธรรมดา ตัวอย่าง หากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานมักตำหนิ หรือวิจารณ์ผลงานของคุณอย่างไม่สร้างสรรค์ แทนที่คุณจะรู้สึกท้อแท้ คุณอาจใช้คำวิจารณ์เหล่านั้น เป็นแรงผลักดันให้คุณทำงานได้ดียิ่งขึ้น เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าคุณสามารถก้าวข้ามคำวิจารณ์นั้น และทำงานได้ดีมากกว่าเดิม 5. รู้จักเลือกที่จะถอย การเผชิญหน้ากับคนแย่ๆตลอดเวลาไม่จำเป็นเสมอไป บางครั้งการถอยหรือการเลี่ยงออกจากสถานการณ์ที่เป็นพิษเป็นวิธีที่ดีกว่า การถอยอย่างฉลาดไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการรักษาความสงบสุขในจิตใจของตนเอง และเลือกสู้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมกว่า ตัวอย่าง หากคุณทำงานในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง หรือคนที่มักสร้างปัญหา การถอยออกมาจากสถานการณ์ที่ไม่ดี หรือแม้กระทั่งการหางานใหม่ ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกว่า จะทำให้คุณมีพลังและความสุขในชีวิตมากขึ้น การถอยในครั้งนี้อาจเป็นการถอย เพื่อก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคต 6. อย่าปล่อยให้พฤติกรรมแย่ๆ ทำลายความมั่นใจในตัวคุณ การเจอคนแย่ๆอาจทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง แต่คุณต้องระลึกไว้เสมอว่าความคิด หรือคำพูดของคนเหล่านั้นไม่ใช่ความจริงเกี่ยวกับคุณ อย่าให้พฤติกรรมหรือคำพูดที่ไม่ดีมาทำให้คุณรู้สึกแย่ในตัวเอง จงเชื่อมั่นในคุณค่าและความสามารถของคุณเอง ตัวอย่าง เมื่อเพื่อนร่วมงานมักวิจารณ์งานของคุณอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีเหตุผล คุณอาจรู้สึกสงสัยในความสามารถของตนเอง แต่แทนที่จะปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นทำลายความมั่นใจ คุณควรเตือนตัวเองถึงผลงานที่คุณได้ทำสำเร็จและทักษะที่คุณมี ซึ่งจะทำให้คุณก้าวผ่านคำวิจารณ์ไปได้อย่างมั่น การรับมือกับคนแย่ๆแบบไม่ธรรมดา เริ่มจากการไม่ตอบโต้ทันที ให้เวลาตัวเองคิดและควบคุมอารมณ์ เพื่อไม่ให้สถานการณ์แย่ลง การควบคุมปฏิกิริยาและการแสดงออกอย่างสงบ จะช่วยให้คุณไม่ปล่อยให้คนอื่นมีผลต่ออารมณ์ของคุณ โฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง แทนที่จะให้พฤติกรรมของคนอื่นดึงพลังออกไป การยิ้มและรักษาความสงบ สามารถช่วยควบคุมสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น การไม่เก็บคำพูดแย่ๆ มาคิดมากจะช่วยให้คุณมีความสุข และไม่ถูกคำพูดเหล่านั้นทำลาย การปล่อยวางไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่ดี และการใช้ความเมตตาในการตอบโต้ จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้น และแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งภายในของคุณ หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1%ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ